การหัตถการเผายาเนี่ยครับมัน อ่าสามารถเผาได้หลายตำแหน่งครับไม่ได้จำเป็นแค่เฉพาะตัวของหน้าท้อง โดยส่วนมากเนี่ยครับเขาจะใช้ในการเผาในบริเวณกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเช่นหน้าท้องบริเวณรอบสะดือนะครับผมเนาะแผ่นหลังหรือใช้เน้นรักษาเฉพาะจุดครับเช่นข้อมือข้อเข่าหลังเข่าประมาณนี้ครับผม
อ๋อ เอ๊ะ ตรงแผ่นหลัง แผ่นหลังก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ แผ่นหลัง
ได้ครับผมมันมีพวกหลังส่วนบนหลังส่วนกลางหลังส่วนล่างอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ค่ะ
อืม
แล้วทำได้หลายที่ แต่ว่าการเผายาจะ จะมีขั้นตอนหรือใช้อุปกรณ์ยังไงคะ ค่ะ อะไรคะ
อ่าถ้าพูดถึงเรื่องของขั้นตอนก็คือการเผายาก็จะเป็นหัตถการที่ที่มีการใช้สมุนไพรหรือว่าเครื่องยาที่มีความร้อนนะครับผมเช่นไพลขิงข่ากระทืออย่างนี้นะครับมาตำรวมกันแล้วก็นำไปวางบริเวณตำแหน่งที่ต้องการทำหัตถการนะครับผมเนาะโดยวิธีการทำก็คือขั้นตอนแรกพอเราเตรียมสมุนไพรเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็ต้องทำการเตรียมกล้ามเนื้อของผู้ป่วยก่อนโดยการใช้น้ำมันหรือออยล์ก็ได้ครับนวดกระตุ้นบริเวณที่เราจะทำหัตถการเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับผมหลังจากนั้นก็จะใช้ผ้า ชุบน้ำบิดหมาดๆนะครับทำเป็นวงรอบคล้ายพวงมาลัย
อืม
เป็นขอบกั้นไว้ครับผม
ค่ะ
จากนั้นก็เอาผ้ามารองไว้ผ้าขาวบางก็ได้ครับมารองไว้หรือว่าถ้าจะไม่ใช้ผ้าก็ได้เอาผงเอายาที่เราตำไว้ครับไปใส่ไว้ในพวงมาลัยที่เราเตรียมไว้ที่เรากั้นไว้เมื่อกี้ หลังจากนั้นก็เอาผ้าชุบน้ำเปียกอีกผืนหนึ่งมาปิดทับไว้ก่อน
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ทำการฉีดแอลกอฮอล์ลงไป
ค่ะ
แล้วก็ทำการจุดไฟมันจะเรียกว่าการเผายาครับด้วยด้วยปริมาณแอลกอฮอล์ที่เราใช้ครับ เปลวไฟมันอาจจะไม่ได้เยอะมากไม่ได้สูงมากเพื่อเป็นการอุ่นให้ตัวยามันเริ่มร้อนทีละนิดทีละนิดทีละนิดครับผม
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งผ้ามันมีความชุ่มของน้ำที่เราที่เราบิดออกมันมาครับผม
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่ได้ไหม้ไหม้ตัวของผ้าเยอะเหมือนที่เคยทำประสบการณ์ตัวเองอ่ะก็จะทำประมาณห้านาทีแต่ว่าในห้านาทีนั้นนะครับก็อาจจะใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะดับไปแล้วก็เราก็ค่อยเริ่มทำใหม่ให้ครบเป็นห้านาทีทำสามรอบประมาณนี้ครับ อาจจะไม่ได้ทำทิ้งไว้นานมากเพราะว่าสมมติถ้านานมากบางที
อืม
คนไข้อาจจะรับความร้อนไม่ไหวหรือว่าอาจจะป้องกันเหตุที่มันเกิดจากความร้อนมันเกินไปมันไหม้ผิวได้นะครับ ถ้าตัวอย่างของของกลุ่มอาการที่ใช้หัตถการนี้นะครับผมแล้วถ้าบริเวณหน้าท้องก็คือจะช่วยในเรื่องของอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยนะครับผมเนื่องจากเนื่องจากตัวของธาตุไฟหย่อนนะครับไฟย่อยหย่อนเนาะ
อืม
กรณีของท้องผูกนะครับผมหรือว่ามีภาวะของลมถ่วงสะโพกหรือว่ามีภาวะปวดท้องน้อยประจำเดือนครับผม
อืม
กลุ่มอาการปวดหลังปวดเข่านะครับผมเหน็บชาตะคริวนะครับผม
อืม
หรือมีการใช้ในกรณีของ ภูมิแพ้อากาศครับผม หรือว่ามีอาการหนาวในจากการอ่อนเพลีย ได้อยู่
เออ เดี๋ยวนะคะ ภูถ้าภูมิแพ้อากาศเนี่ยจะไปเผายาบริเวณไหนคะ?
ครับ อ่าอาจจะช่วงบริเวณหน้าอกหรือว่าช่วงบริเวณอ่าเหนือสะดือมานิดนึงครับ
อ๋อ ก็แล้วแต่ว่าเผายาบริเวณไหน
อืม
บางราย บางสรรพคุณก็จะ
ใช่
ก็จะเปลี่ยนไปตามจุดที่ ที่เราเผายาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
คือ ใช่ครับคือหัตถการนี้หลักๆก็คือจะเป็นหัตถการที่ไปช่วยในเรื่องของการกระตุ้นความร้อนในร่างกายก็คือเป็นการนำความร้อนจากภายนอกเนี่ยครับผมมากระตุ้นความร้อนข้างใน
ค่ะ
อืมเพราะว่าจากตัวของอาการที่กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้ครับก็คือจะเกิดจากตัวของธาตุไฟที่หย่อนลงและทำให้ลมอะครับไม่สามารถทำงานได้เป็นปกติเพราะว่าลมมันหย่อนตามไปด้วยก็เลยต้องใช้
ค่ะ
ความร้อนเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้ลมมันเคลื่อน อ่าข้อควรระวังในการทำหัตถการนี้ก็คือหนึ่งก่อนที่เราจะทำอะครับเราต้องตรวจอุณหภูมิร่างกายว่าความดันโลหิตก่อนทุกครั้งเพราะว่าเราจะไม่ทำในกลุ่มที่มีไข้หรือว่ามีความดันสูงเพราะว่าเป็นเป็นหัตถการร้อนมันอาจจะไปกระตุ้นทำให้ความร้อนในร่างกายเนี่ยครับมันเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อ่าในขณะทำเนี่ยควรที่จะสังเกตอาการของคนไข้อยู่ตลอดถามว่าตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะ
อืม
แล้วก็ระหว่างการจุดไฟเนี่ยก็คือต้องต้องนั่งอยู่ข้างๆเตรียมผ้าอีกผืนนึงไว้สำหรับพร้อมที่จะดับไฟนะครับผมเนาะแล้วก็ไม่ควรฉีดแอลกอฮอล์เยอะเกินไปหรือว่าเกินเกินขอบที่เราที่เราหมุนเป็นวงกลมเมื่อกี้นะครับผมเนาะ
อ้อ
แล้วก็ไม่ควรทำในผู้ที่ทนความร้อนไม่ได้แพ้แอลกอฮอล์หรือว่าผู้ที่มีผิวบางหรือว่ามีบาดแผลเปิดครับผม
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าตรงเนี้ยค่ะ
อืม
เรื่องการฉีดแอลกอฮอล์ไม่มากเกินไป อันนี้เป็นที่ เป็นทักษะของ ของผู้ให้บริการแล้วใช่ไหมคะ? ค่ะ
ใช่ครับผมก็คือแค่ฉีดให้มันรอบวงแต่ว่าไม่ควรที่จะชุ่มหรือว่าไหลออกไปด้านนอกครับแค่ฉีดให้มันมันรอบวงที่เราทำไว้ก็พอครับผมแล้วก็ค่อยๆสมมติถ้าดับแล้วก็ค่อยค่อยเติมใหม่ก็ได้ไม่ควรที่จะแบบฉีดเข้าไปให้ชุ่มเพราะว่าเราอ่าป้องกันเพื่อไม่ให้มันไหลออกสมมติถ้าเราฉีดเยอะเกินไปมันอาจจะมีการไหลออกหรือว่าซึมบริเวณผ้าหรือว่าซึมสู่หน้าท้องได้
ค่ะ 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 ค่ะ